สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำวิธีเก็บกล้วย ให้ได้อยู่ยาวหลายวันนะ ไม่แนะนำให้เพื่อนเอากล้วยติดหวีไว้นะคะ จนสุกงอมนะคะเพื่อนๆนะ ให้แนะนำให้ตัดพอสุกประมาณนี้ แล้วก็ตัดค่ะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัดเป็นแนวเรียวอย่างนี้นะคะ พอนานๆแล้วมันก็จะค่อยเหี่ยวค่อยเหี่ยวแล้วก็รัดรัดรัดเข้าไป แต่ตรงนี้คุณภาพจะยังเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเราก็เอามาห่อใส่กระดาษทิชชู่ห่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ห่อแบบนี้ค่ะ ห่อให้แน่นๆ ห่อให้แน่นๆแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น จะจะเก็บไว้ได้ สี่ห้าวันประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่ กินกล้วยน้ำว้าไม่ทันนะคะ อย่าอย่าอย่าทิ้งไว้ให้ติดหวีถ้ามันสุกงอมแล้วมันจะหวานเกินค่ะอ่าไม่ควรกินกล้วยที่มันสุกสุกคาหวีที่มันหวานหวานงอมๆนะคะเพื่อนๆมันจะหวานแล้วก็จะกลายเป็นน้ำตาลนะคะนี่เราก็ห่ออย่างนี้นะคะห่อแล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ทัพเปอร์แวร์อีกทีนึงใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ห่ออย่างนี้นะคะ นี่คือแล้วเราก็ไปนำใส่ถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งไม่แนะนำให้เก็บกล้วย ให้สุกติดหวีนะคะถ้าเผื่อมันสุกประมาณนี้เราก็ตัด ตัดเป็นแนวนี้ละค่ะเฉียงๆแบบนี้นะคะเราก็วางไว้ใส่ใส่จานไว้ประมาณนี้อย่าให้ตัดออกจากหวีค่ะลองดูนะคะอ่า กล้วยกับที่อยู่ในหวีกับที่เราตัดออกมาแล้วนี่มันจะแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันเยอะค่ะคุณภาพกล้วยถึงจะสี่สามสี่วันมันก็จะไม่ไม่งอเหมือนอยู่ในหวีนะคะแนะนำให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะ อ่าส่วนคนต่างจังหวัดก็คงไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าคนต่างจังหวัดหากินง่ายสำหรับเราอยู่ในเมืองเราก็ทำแบบนี้ค่ะส่วนตัวเองวันนี้ ซื้อมาสองหวีค่ะสุก อันนี้สุกช้าหน่อยอีกหวีหนึ่งวันนี้ก็ เข้าตู้อบทำเป็นกล้วยปิ้งก็อร่อยดีจ้ะกล้วยกล้วยเมืองเพชรนะคะลูกโตๆเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม ลูกโตๆโตมากเลยค่ะเพื่อนๆแนะนำทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่าหรือ กล้วยกล้วยเท่านี้ก็ไปทำกล้วยบวชชีก็อร่อยนะแต่ตัวเองไม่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 ชอบไม่ไม่ชอบนะคะแต่ไม่ไม่กินขนมหวานประมาณนี้นะ นี่ก็จะอร่อยไปต้มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบพร้อมโฆษณานะคะขอบคุณค่ะ